เอาละครับก็สวัสดีชาวไซย่าที่ใส่อยู่บนดาวนางเมกทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนทุกคนครับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับทุกคนก็คือกิจกรรมอาชุดของริวนะครับที่เป็น Street Fighter นะทุกคนแบบหนึ่งอ้าอยู่ตรงนี้อ้าว <laughs> มันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนโอเคชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ว่าวันนี้ที่ผมดีใจคือไม่ได้ดีใจเพราะว่าชุดนี้มานะทุกคนดีใจเพราะอะไรรู้ไหม <laughs> ทุกคนเดี๋ยวทุกคนดูนะครับทุกคนสังเกตอะไรบางอย่างนะทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคนเห็นอะไรไหม <laughs> มันมาแล้ว โอเคครับทุกคนก็เป็นกางเกงปีกนกนะทุกคนมันกลับมาแล้วครับสำหรับใครที่รอคอยอยู่ก็มาจัดกันได้เลยนะครับทุกคน <laughs> กูพูดแล้วเนื้อเต้นเลยวันนี้ผมก็จะมาจัดกางเกงปีกนกกันไปแล้วจะมาให้ดูว่ามันต้องใช้กี่เพชรนะทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยกูดีใจเนื้อเต้น โอเคในที่สุดมันกลับมาทุกคนคือมันนานมากนะทุกคนกว่ามันจะกลับมาแต่ละรอบนะทุกคนสำหรับกางเกงปีกนกเนี่ยใครที่ยังไม่มีก็ควรจะสอยเก็บไว้ทุกคนก็เป็นกางเกงสายไฮไลท์ห้ามพลาดเลยนะทุกคนก็ลองจัดกันเลยว่าจะใช้กี่กล่องเดี๋ยวผมอ่ะไม่พูดเยอะพูดพูดเยอะไปมันก็ไม่ได้ช่วยให้เราได้กางเกงปีกนกเดี๋ยวเรามาจัดกันที่ยี่สิบกล่องก่อนเลย ไป ทุกคนว่าจะได้ไหมครับ <laughs> ยังไม่เปิด <laughs> อ้าวยังกูกดผิด เอาชิบหายแล้วเอาแล้วมันกดมันกดออกไม่ได้เหรอมันต้องเปิดเลยเหรอมันต้องเปิดเลยเหรอ <laughs> เอาไงดีทุกคนทำใจไหมทำใจก่อนไหม เอาก่อนไหมแป๊บนึงมันมันเอ้ยแป๊บนึงนะมันมันเอ้าทำไมของผมมันกดออกไม่ได้วะ อ้อนี่อ่ะโอเคได้แล้ว เออแต่มันต้องกดออกนี่แล้วแล้วมันได้อะไรกางเกงไม่เอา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 เราไม่เอาเราไม่เอาสิ่งที่เราอยากได้คือกางเกงปีกนก <laughs> มาแล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเปิดไปที่หนึ่งกล่องแรกเลย <laughs> ไม่ได้อันนี้รู้อยู่แล้วไม่ได้อ่ะไม่ได้อันนี้ก็รู้อยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ได้ เกลือ สองกล่องโอ้เกลือ เอ้ยกูเห็นเกลือแล้วกูแบบดีใจแล้วช่วงนี้แบบรู้สึกแบบชินกับการเกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็เปิดสัก อีกหนึ่งกล่องทีละหนึ่งกล่องโอ้ยไม่ได้ โอ้ยนี่ก็ไม่ได้ โอ้ไม่ได้ โอ้ my gosh โอ้โห โอ้โห ไปกูว่าไม่ได้ละกูว่าแล้วไง มันไม่ได้ทุกคนยี่สิบกล่องยังไม่ได้นะทุกคนก็เดี๋ยวต้องมาจัดกันอีกรอบแป๊บนึงแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่ามันจะสามารถเอาไปแลกชิ้นส่วนได้โอ้โหสามสิบเจ็ด ผมมีสามสิบเจ็ดแล้วอันนี้ใช้ห้าสิบหรอ ของที่สามารถแลกได้ก็มีประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ดูกันได้เลยโอเคเดี๋ยวผมจัดอีกยี่สิบกล่องไหมรู้แล้วรู้แล้ว ถ้ามันจะมาขนาดนี้ผมว่าได้ยากชัวร์ สองพัน เพชรไป โอ้ย หนึ่งพันสามร้อย เพชรเลยนะทุกคนเอาไงดีวะ เอาไงดีอ่ะจัดไป เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ยังไม่ซุ่มยังไม่ซุ่ม ทุกทุกคนคิดว่าไงครับทุกทุกคนคิดว่าจะได้ไหมโอ้โหเพชรจาก สี่พัน นะเฮ้ยหายไปหมดเลยเกลี้ยงเลย แต่ว่ากางเกงปีกนกมันต้องมาเราจะเปิดทีละ เปิดทีละห้ากล่อง อือหือ โอ้กูเห็นแล้วกูท้อว่ะ โอ้โหเฮ้ยโอ้โหนึกว่าปีกนกมาเฮ้ยไม่ใช่ว่าใส่มาเฉยๆแล้วไม่ได้นะ จี เอ็ม จี เอ็ม ถ้าจะใส่มาเฉยๆแล้วไม่ได้ เอ้ย กางเกงไอ้นี่มาแล้ว กางเกงนี้มาแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้อยากจะได้ เราอยากได้ปีกนก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาอะ กูเริ่มเสียว <laughs> กูเริ่มเสียวแล้วอะทุกคน โอ้โห ทุกคน เอาแล้วไง โอ้โห เอ้ย มันไม่ใช่ละมั้ง ไม่ใช่ละมั้ง แป๊บหนึ่งนะ ไม่ใช่ละมั้ง ทุกคน แปดสิบกล่อง ไม่ได้นะ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้นี่ โอ้โห ทีละสาม โอ้โห ทุกคน หนึ่ง โอ้โห อือหือ โอ้โห ทุกคน เฮ้ย ปีกนกล็อก ฮะ เฮ้ย โอ้ สิบกล่องไป อืม อือหือ ทุกคนครับ แปดสิบกล่อง ไม่ได้ ก็รวมเป็น หนึ่งร้อย กล่อง ก็ยังไม่ได้ทุกคน ได้ตัวนี้มาแทน โอ้ย ต้องใช้กี่กล่องแล้วนี่ จี เอ็ม ทำไมมันต้องแบบ โอ้ มัน มัน มันเป็นสิ่งที่รอคอยอะ มันอยากได้นะเว้ยทุกคน แต่ว่านี่คือแบบผมเสียไปเยอะเลยนะ เยอะมากเลยนะ แปดสิบกล่อง ร้อยกล่องเนี่ย แล้วดูดิของที่ได้มาคืออะไรอะ ได้มาแค่สองชิ้นนะทุกคน กิจกรรมนี้บอกเลยว่าโคตรเกลือ ถามว่ายังจะสู้ต่อไหม เดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกัน โอ้โห ดูดิ มี หนึ่งร้อยหกสิบหก อันนะทุกคนก็คิดเอา โห แล้วมาแลกอันนี้ได้ก็คือมัน มันมีไปแล้วอะ โอ้ แล้วคือแลกอันนี้มาเอาไปทำอะไรได้ ผมก็ไม่ค่อยชอบซะด้วยอันเนี้ย โอ้ ผมเสียเพชรไปโดยเปล่าประโยชน์หรือเปล่า ก็หนึ่งร้อยกล่องยังไม่ได้ ทุกคนก็ลองไปคิดกันเอาเอง ส่วนผมจะสู้ไหมก็เอาไว้ก่อนละกัน โอ้ แลกอันนี้แม่งเลย อืม ไม่ได้อยากจะได้เลย โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ก็ทุกคนคิดเอาเองแล้วกันทุกคนว่าร้อยกล่องยังไม่ได้แล้วจะ โอ้โห มันได้จะครบอยู่แล้วนะ เอาไงดีวะ อีกยี่สิบกล่องไหม ร้อยยี่สิบกล่อง จะสู้ดีไหมทุกคน ทุกคนคิดว่าไง อ่ะเดี๋ยวผมลองอีกสักยี่สิบกล่องแล้วกันเนาะ อืม โอ้โห อีกยี่สิบกล่องทุกคนคิดว่าจะได้ไหมล่ะ ถ้าทุกคนคิดว่าได้ผมก็ อืม เปิดเลย โอเค อือหือ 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 สอง เอ้ย ร้อยสี่สิบกล่องยังไม่ได้นะครับทุกคน ถามว่าสู้ไหม ไม่สู้แล้วนะครับ แม่งสุดจริง ไปละ ไม่ไหว ไอ้เหี้ย กูอยากจะร้องไห้เป็นภาษาอิตาลี ทำไม จี เอ็ม ทำกับกูงี้ นานๆจะกลับมา แต่มึงกลับมาโคตรแพงเลย แต่ละกิจกรรมเนี่ย มันเป็นเหมือนเขาจะรู้นะครับ ว่าเราอยากได้อะไร ไม่อยากได้อะไร แล้วแม่งก็กลับมาที แม่งโคตรแพงเลยทุกคน และกางเกงนี่มันแบบ โอ้โห มันนานๆจะกลับมา แต่ผมว่ามันน่าจะอยู่ในกล่องนี้ไม่กิจกรรมมันถึงวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมดูก่อน ไม่ ไม่น่ามา เอ้ย แป๊บนึงอะไรนะ โอ้โห drop สองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สีเขียว drop แค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน โอเค สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เยอะมากโอเคขอบคุณที่ให้ตั้ง สองเปอร์เซ็นต์ โอเค กูอยากจะเศร้าไอ้เหี้ยเหลือ สองพัน เพชรโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมกันด้วยนะทุกคน สรุปเลยว่าวันนี้เสียเพชรไปฟรีๆยังไม่ได้อะไรเลย ก็เดี๋ยวถ้าสุ่มได้เดี๋ยวจะมาอัปเดตเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้บอกแล้วกันว่าผมได้ที่กี่เพชรนะทุกคน โอ้ย เครียดบ๊ายบายจุ๊บๆ